สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้พบกับเจ้าฮุนไดนะครับ ตัวนี้เครื่อง 2.5 นะครับ เป็นตัวพรีเมียมนะครับผมเบาะภายในเป็นเบาะ VIP นะครับผมนี่นะครับ ข้างหน้านะครับผมมีไฟ daylight นะครับ daylight ไฟ daylight แล้วก็ทำไฟหน้าโปรเจคเตอร์มานะครับคันนี้นะครับผมนี่นะครับผมสองข้างนะครับสวยๆนะครับคันนี้เนี่ยสองข้างเลยนะครับผมตามมาครับกล้องนี่นะครับผมนี่ยางใหม่นะครับยางใหม่ยางใหม่ยางใหม่นะครับผมยางใหม่แม็กขอบ20นะครับคันนี้นะครับแม็กขอบ20เดี๋ยวผมพามาชมข้างในนะครับโอเคพามาชมข้างในถ่ายมาครับกล้องถ่ายมาเดี๋ยว กล้องถ่ายมานะครับนี่ครับผม เบาะนะครับภายในเบาะหนังนะครับผมนี่นะครับมีระบบ push start นะครับเข็มไมล์อยู่ที่ 144,000 กิโลนะครับผมนี่นะครับผมครับเดี๋ยวพาชมข้างใน นี่ครับผมมีจอ Android นะครับคันนี้มีจอ Android เล่น YouTube ได้นะครับเล่น YouTube ได้ไฟ กระจกมองหลังนะครับตัดแสงนะครับผม ม่านบังแดดนะครับม่านบังแดด ส่องแต่งหน้าได้นะครับสำหรับสาวๆนะครับผมนี่ครับผมครับโอเคมีที่ใส่แว่นนะครับผมครับโอเคนะครับ นี่มีทุกอย่างนะครับ USB เล่นได้ YouTube ได้ Bluetooth ได้นะครับตัวนี้มีกล้องหลังนะครับมีกล้องหลัง มีกล้องหลังนะครับ มีกล้องหลังให้นะครับผมนี่ครับผม โอเค นี่ครับผมภายในสะอาดสะอ้านนะครับตามสไตล์เต็นท์โอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม โอเคครับ ประตูนี่คือบานนี้สไลด์แบบ manual นะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะ VIP นะครับเบาะ VIP นี่ครับผมเบาะ VIP นะครับเนี่ยเบาะ VIP สบายๆนะครับนั่งสบายๆ ตัวนี้มีพนักพิงขานะครับนี่กดได้นะครับปรับได้นี่ครับผม ปรับได้นะครับผมปรับเอนได้ ปรับเอนได้นะครับสูงต่ำได้นะครับนี่ครับ สบายสบายนะครับ มีจอเพดานครับกล้องตามมาครับนี่มีจอเพดานตัวนี้เป็นตัว ออโต้นะครับนี่ครับกดลงมาได้นะครับ กดลงมาได้นะครับผมมันจะลิงก์นะครับลิงก์มาฝั่งโน้นลิงก์มาเห็นไหมครับเนี่ย ลิงก์มาอย่างนี้นะครับผมเนี่ยโอเคนะครับผม ใช้งานได้นะครับปกติทุกอย่างนะครับแอร์นะครับนี่แอร์ก็ปรับนะครับแอร์ปรับได้นะครับผมโอเคนะครับผม กล้อง ก็เป็นรถจด เก๋งแท้นะครับเป็นรอย1นะครับตัวนี้นะครับจดเก๋งเป็น VIP 7 ที่นั่งนะครับตัวนี้นะครับ Grand Starex พรีเมียมนะครับ คือตัวพรีเมียมกับตัว Grand Starex ตัว VIP นะครับต่างกันที่คอนโซลข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ชมกันแล้วกันนี่นะครับภายในข้างหลังนะครับนี่ข้างหลัง ตัวนี้จะได้เบาะนะครับได้เบาะคู่หลังอีกนะครับผมครับสำหรับสไตล์ VIP นะครับตัวนี้เลื่อนได้นะครับผม เลื่อนได้นะครับผมครับโอเค ตามมาครับสวยๆนะคันนี้สวยๆเลยนะครับไฟฟ้านะครับผม นี่ครับผมสไลด์ไฟฟ้านะครับ ประตูบานนี้สไลด์ไฟฟ้านะครับ1บานนะครับ1บาน1บาน เบาะก็ตามสไตล์นะครับ ถอดรองเท้าเนี่ยครับไม่ได้เปื้อนครับผมนี่นะครับ VIP เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เบาะพนักพิงปรับได้นะครับ นี่ปรับได้เห็นไหมครับ ปรับได้นะครับผม ใครสนใจนะครับคันนี้นะครับผมคันนี้ผมขายอยู่ที่ราคา 650,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ประมาณ 11,000นะครับผม 11,000 บาทนะครับ เรื่องเงินดาวน์นะครับ คุยกันได้ครับ ดาวน์ขั้นต่ำคือ 50,000 ขึ้นนะครับ 50,000 ขึ้นแน่นอนครับคันนี้นะครับผม รถสภาพดีเครื่องเสียงนะครับ มี sub box ให้นะครับ มี sub box เนี่ยกล้องถ่ายมาครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า sub box นะครับ sub box ตัวนี้มีให้นะครับผมครับอ่ะโอเค ไม่เป็นไรครับ sub box มีนะครับผม อ่ะโอเคนะครับโอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับ สำหรับเบอร์โทรก็ 0898428359 นะครับ หรือฝากกดติดตามเลยนะครับเพจนะครับโอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับสวัสดีครับ